สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Passive Life Channel ผมโค้ชชัชนะครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการนะครับในการ swap เหรียญ FinCoin เป็น BUSD นะครับ เหรียญ FinCoin เป็น BUSD จากหน้าหลักนะฮะ wallet ของ Trust Wallet นะด้านล่างนะครับให้เราเลือก DApp นะฮะ DApp หรือว่า DApp นะครับ นะฮะเลื่อนไปด้านล่างนะครับนะเลือกคำว่า PancakeSwap จากตรงนี้นะครับ เนื่องจาก FinCoin เนี่ยนะฮะยังยังไม่ได้เข้ากระดานเทรดนะฮะก็โลโก้เหรียญจะยังไม่มี นะเราจะต้องทำการ search นะครับนะโดยการใส่ชื่อหรือว่า contact นะฮะก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น address contact เอามาใส่ นะแล้วก็ทำการ search นะครับ เราถึงจะได้เหรียญของ FinCoin แล้วก็กดโชว์เข้ามา เรียบร้อยในการในการ add list เหรียญ FinCoin ใน PancakeSwap หลังจากนั้นนะครับเราจะเลือกนะฮะการ swap เหรียญ นะซึ่งเราก็จะเลือกเหรียญ FinCoin แล้วก็เลือกเหรียญที่ต้องการ swap ก็คือ BUSD ใส่จำนวนเหรียญ FinCoin ที่ต้องการ swap นะครับ ตอนนี้อัตราหนึ่งเหรียญ FinCoin ณวันนี้เท่ากับ สิบสาม ดอลลาร์ นะผมจะทำการ swap เป็นจำนวน หนึ่งร้อย นะก็จะได้ดอลลาร์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามสี่ ดอลลาร์ นะครับแล้วก็จะมี ค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ กด swap away นะถ้าพร้อมแล้วก็กด swap ได้เลย ระบบของ Trust Wallet จะทำการ swap เหรียญนะครับ ก็คือการ exchange นั่นเอง นะฮะ confirm ในการ swap ปิด นะจากเมื่อสักครู่นี้ผมมี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม FinCoin นะ swap ไป หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะเหลือ FinCoin นะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะ กด refresh ที่หน้า Trust Wallet นะตอนนี้ FinCoin เหลือ ยี่สิบสาม แล้วก็ดอลลาร์ก็มีมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆในการที่จะ swap เหรียญ FinCoin เป็น BUSD นะครับ ในระบบของ PancakeSwap ในกระเป๋าตังค์ Trust Wallet สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ